One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิ่ง GG TV เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Spooky Runner กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ เราจะเล่นให้ดูกันนะครับ ในตัวของจอมโจรนะครับ เป็นจอมโจรเป็นผู้หญิงเนาะ หลายคนบอกตัวนี้คล้ายๆนินจาก็เชิงประมาณนั้นนะครับ ส่วนปีศาจก็จะเป็นแบบว่าถือเคียวนะครับ แล้วก็เป็นแบบว่าเหมือน ค้างคาวนะครับ บินอยู่นะครับ ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนแล้วก็ผมได้ของขวัญนะครับ ที่เป็นของขวัญแบบนี้ด้วย เราได้มาอีกแล้วครับคุณผู้ชม รับรางวัล รับรางวัลครับ รับรางวัล 8,000 อีกแล้ว เป็นอะไรที่สุดยอด ดูสุ่มฟรี5 ครั้งอะทุกคน สุ่มรัวๆเลยครับผม ครับ อู้ได้ตัวซ้ำ ตัวซ้ำนี่ถามว่าดีไหม ข้อดีของมันคือเอาไปสะสมเป็นหินวิญญาณได้นะครับ ซึ่งก็ ผมก็เก็บสะสมอยู่นะครับช่วงนี้ ก็ที่ผมหลักๆที่ผมเก็บก็คือพวกสะสมดวงวิญญาณกับ ไอ้นั่นนะกับอัปเกรดสัตว์เลี้ยงเนาะ อู้หนุ่มควงปืน นี่ gunner แล้วครับ ทุกคน นี่ผมยังไม่ได้แบบท่องแบบ gunner gunner ยังไม่ได้เลยนะ โอ้ได้เลย สุดยอดถือว่าดีครับ ถือว่าดี โอเคครับ เดี๋ยวเราไปอัปเกรดสัตว์เลี้ยงกันเลยเนาะ ตอนนี้เรามี 7,000 อัพอันนี้ได้นี่นา น่าสนใจนะครับ ถอนคำสาปวิ่งช้าได้ เนี่ยก็คือเกรด A มันจะดีอย่างเงี้ยแหละ โอเคงั้นอัพไปเลย 8% สุดยอด สุดยอด เลเวล 4 นะครับทุกคน โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ ขั้นแรกมาเราต้อง เล่นแบบทีมก่อนเลยละกัน มานะครับ โอเค เข้ามาแล้วเลือกเหมือนเดิมขวาไลท์ซ้ายดีนะครับ คือ วิธีนี้มัน ได้เก่ามาช้านานมาก เอ้าแล้วผมเป็นเฉย ผมเป็นเฉยครับทุกคน เฮ้ยไอหมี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 นี่แน่หมี โอเค เฮ้ยหมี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 อ่ะโอ้ยเพื่อนเราเป็นครับ สวยงามครับแย่งกล่องครับ ยิงยิงยิง ยิงยิงหมียิงหมีโอ้ยยิงไม่โดน เพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนนายไม่ต้องเก็บกล่องม่วงเพื่อนเราฟื้นฟูให้พีไปแล้วเพื่อน วิ่งรัวเลยเพื่อนวิ่งรัว เพื่อนเขาเหมือนจะ เล่นไม่ค่อยได้นะครับ ก็ต้องกันเขาไว้นี่ โอ้ยกล่องม่วงมาแล้วสวยงามหมีเป็น สลับทิศทางไปดิจังหวะนี้สลับทิศทางไปดิสเก็ตบอร์ดไม่ได้จำเป็นโอ้ยเพื่อนเป็นอีกแล้ว เพื่อน ลุยมันเพื่อนลุยมัน ลุยมันเพื่อนลุยมัน โอ้เพื่อนไม่ต้องเก็บเดี๋ยวเราเก็บให้โอ้โห นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยทีนี้โดนเพื่อนไปเหยียบมันทำไม โอ้โหเพื่อนครับ เพื่อนโอ้โหเพื่อนเป็นอีกแล้วอ่ะ โอเคเพิ่ม HP เพื่อนหน่อย HP นะครับ เฮ้ยมันใช้เดี่ยวได้นะ 2-1 เปล่า ไม่ใจไปท้าทายเขาอีก หมีเป็นเพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่งโอ้โห โอ้ยเพื่อนเอ้ย เก็บให้เพื่อนเดี๋ยวเราเก็บให้ เพื่อนไม่ขยับเลยครับ เออมันต้องงั้นเพื่อนมันต้องงั้น เราฟื้นฟู HP แล้วเพื่อนอย่านายอย่าโดนอีกนะเพื่อน อยากโดนอ่ะ อยากโดนอ่ะปีศาจอยู่ไหน ปีศาจอยู่นี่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 โอ้เพื่อนเพื่อนเป็นอีกแล้วอ่ะเพื่อน ไม่เอาดิเพื่อนอุตส่าห์เก็บของให้ support สุดๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เพื่อนก็เป็นอีกโอ้ ช้างมาไล่ผมบ้างเออ ไปไล่หมีดีกว่า หมีอยู่ไหนหมีมันเนียนหมีมันเนียนโอ้โหมัน ล่อเราทุกคนมันล่อเรา หมีนะหมีดูก่อนหมีก่อนหมีดูก่อน หมีมาเนี่ย หมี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 แตกหมีแตกอุ้ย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 เอ้ยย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 ยจุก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 ผีหนีปีศาจจุกผีหนีปีศาจเอาวนไปเนี่ยวนไปเนี่ยเออตรงเนี้ยวนไปวนให้เลือดลดเนี่ย วนไป เอวนไปเอาวนไป วนไป เอาวนไป ตอนนี้ผมว่าคนที่เล่นไปในตัวนี้คงหัวร้อนน่าดูนะครับ เออวนอยู่เงี้ยแหละ อ้าวมีสลับทิศทางจุกดิจุกดิเออรออะไรอะครับจุกดิเอ้ยกล่องล่อใจนะกล่องล่อใจนะ อะไรนะ อะไรนะเฮียอะไรนะ เฮียอย่าไล่เพื่อนเฮียไม่เอา เฮียเอ้ย เพื่อนตายแน่เลย ไม่รอดครับ ดูท่าแล้วไม่รอด ยังไงเพื่อนตายจนได้ โอ้ ตก อย่างน้อยเราก็เอาคำศัพท์ความเร็วให้มัน เราเนียน มันเห็นแล้วอีกโอ้โห โอ้โห ตายสบายอัน วิ่งแล้วครับจังหวะนี้วิ่งแล้ว อยู่ไหมอะจังหวะนี้ผมต้องวิ่งดิอยู่ไหมอะ เอ๊ผมก็เก็บตัวนี้พอดีสวยงาม แลกเปลี่ยนกันหน่อยเพื่อนแลกเปลี่ยนกันหน่อย เพื่อนนายอย่ามาซ่ากับมิ่ง GG แต่ทีวีนะเพื่อน ทีนี่มันซ่าซ่า ยักษ์ซ่า ยักษ์ซ่ารักท้าผี อ้าวซิกแซกซิกแซกซิกแซกเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเราว่ะโอ้ย ไม่น่าเลย ไม่เป็นไรเพื่อนนายจะตายแล้วเพื่อนนายไม่ต้องซิกแซกเพื่อนนายไม่ต้องซิกแซกเพื่อน รับกรรมไปเถอะ สวยงาม เป็น วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุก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 วันนี้จุก วันนี้จุกใยแมงมุมใยแมงมุมโอ้ย มาครับเลือดเหลือ17เอาดิจังหวะนี้จุกกับหมีอ่ะจุกกับหมีอ่ะจุกกับหมีอ่ะครับทุกคนจุกกับหมีอ่ะ จุกกับหมีจุกกับหมี SP ไปได้นิดนึงคำศัพท์ความเร็วโอ้โหสุดยอดครับ เหนื่อยแทบตาย โอ้โหแต่เราก็ชนะได้นะครับยิปปี้ ฉายเดียวครับผมบอกเลยฉายเดียว ลุยเดียวก็ได้อะผมอะ โอเคเปิดกล่องไป437อยากได้500อะ ไม่มีให้ครับผม โอเคเราไปสุ่มกล่องฟรีกันก่อนผมลืมเลย ปกติทุกวันจะมีกล่องฟรีผมลืมไปได้ไงเนี่ยโอเค413โอเคกล่องฟรีไม่ได้ถือสาอะไรเยอะ ครับก็สุ่มๆไปเนาะ ตั๋ว โอเค มาเดี๋ยวเราไปเล่นตัวนี้ในโหมดปกติกันบ้างนะครับผม มาแล้วนะครับโอ้โหแมปนี้ มันเคยมีประวัติศาสตร์เอ้ยพี่อย่าไล่ดิพี่โอ้โห เขานี่ต้องเรียกพี่ครับเพราะผมเคารพมากนะ ผมเคารพมาก มากมายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮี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 ยตกใจนะเฮีย เฮียเล่นซะตกใจเลยอะ เฮียเป็นว่ะ เฮียเขาเป็นว่ะ สับ SP ว่ะสวยแล้ววิ่งแล้วว่ะ วิ่งแล้วเฮียเฮียใจเย็นเฮียเฮียติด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 เฮียจุกดิเฮีย โหเฮียเขาเล่นโหดเกินอ่ะ เฮียอย่าเข้ามา เออสวยสวยจังหวะนี้จุกแล้วอยู่ทำไมอ่ะ เฮียมันชอบเข้ามา เฮียอย่าพูด พูดมาตอนแต่ที่เดียวกันหมดเลย <laughs> เอาเร็ว ใครโดน <laughs> มีคนโดนแล้ววิ่ง <laughs> ไอ้ไม่ดีดีเกรียนดีนะ เกรียนดีแบบซ่อนแล้วมาลุ้นใครจะโดน เอาเฮียเป็นอีกแล้ว <laughs> เฮีย โอ้ยโดนใจแมงมุมกับดักตัวเองสวยแล้วเอ้ยล่องหนกัน แอบเนียนๆครับ อุ้ยมันลด SP มันเยอะจังเลย เก็บก่อนตรงไหนมี SP บ้างเขาก็เก็บหน่อยเก็บหน่อยนี่เฮียหวัดดี ผู้เฒ่าเท่าแก่หวัดดีคาราเต้มึงมาคาราเต้ โอ้เฮียตายว่ะอุ้ยเท่าแก่เป็นปลาหมึกด้วยเท่าแก่ สวยแล้ว สวยแล้ว <laughs> ผู้หญิงโดนว้า นะครับส่งสติ๊กเกอร์นิดนึงนะผู้หญิงก็โดน ยิ้มเข้าไป ยิ้มเขา ร้องเพลงได้เราเนี่ย โอ้จุ๊บโอ้จุ๊บโอ้ยิงเฮียไม่โดนน่ะยิงเฮียไม่โดนนะครับยิงเฮียไม่โดน ผมนี่ก็เก็บกล่องแล้วสบายใจเลย ไม่ให้เขาไล่กันไปเนี่ย เอาเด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 อ้าวอ้าวเฮ้ยโดนได้ไงเนี่ย สวัสดีพี่ โอ้ยจุ๊บทัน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 ยังทันยังได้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 จุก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 ยังได้ยังได้ยังได้ จุกได้จุกได้ยังได้ครับยังได้ยังได้ ยำจุกสี่เหลี่ยมอ้ายเป็นอีกแล้วสวัสดีเฮีย สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับเฮีย เฮ้ยเฮียใจเย็นเฮีย เฮีย อ้าวเฮียเอาได้ เอาดิเฮียซ่าเหรอเฮียซ่าเหรอ จบเกมชนะครับพี่น้อง เราเตรียมเฮได้เลย เตรียมเฮเลยนะ เย้ชนะอีกแล้ว นะครับโอเคไปเปิดกล่องกันเลย ได้อู้593เกือบ600เลยเหรอ อู้คะแนนเยอะตังเยอะนะเนี่ย โอเคนะครับก็ เดี๋ยวเราไป ทำอะไรดี คือผมขอดูหินดวงวิญญาณก่อนเนี่ยผมจะอธิบายทุกคนเนี่ยคือมันต้องสะสมตัวครับให้ได้ตามกำหนด เนี่ยแบบบางอัน5ตัวบางอัน10ตัวต้องซ้ำกันเนี่ยบางอันถ้าเราได้ซ้ำใช่ไหมครับมันก็จะนับเป็น2อย่างนี้นะครับ เนี่ยก็มี เยอะมากนะครับแล้วก็ต้องมีสุ่มอันนี้ด้วยนะครับ นี่ เราก็จะได้ skill มาใช้นะครับ ซึ่งก็ มันก็มีไม่เยอะนะครับก็ ต้องคอยสุ่มตัว งั้นตังค์ที่เหลือผมสุ่มตัวหมดเลยดีกว่า เพื่อจะได้หินดวงวิญญาณ สุ่มเลย นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Spooky Runner ในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าเราจะมาเล่นลีกกันกับตัวใหม่ที่ผมโปรดปรานสุดๆ ตัวนี้นั่นก็คือ Gunner นั่นเองนะครับผมหรือหนุ่มควงปืนนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย